อันนี้ไง ได้ละ <coughs> เนี่ยเริ่มแล้ว อันนี้มัน อันนี้ได้ใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยไลฟ์แล้วเนี่ย
อืม
<coughs> เสียงก็เป็นหวัด ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆ อ่า พิพิธภัณฑ์พญาคันคากกันนะคะ แต่วันนี้เสียดายเรามาวันหยุดกัน เราไม่ได้เข้าไปดูข้างในบรรยากาศ ก็เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูแล้วกันนะคะ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดู
เราเรียกพญาอะไรนะ
อันนี้พญาคันคาก
นี่เขาเรียกพญาแถนเราเรียกอะไรนะคะ อ๋ออันโน้นนะคะ
อ่าข้างหลังนี้ก็จะเป็นพญาแถนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างหน้ากันค่ะ ไป
น้ำพญาคังคาก
อืม อันนี้ก็จะเป็น
พญานาคอะไรนะ
พญานาค
สิ ใครที่จะมาเที่ยวหยุดทุกวันอังคาร
ค่ะ ส่วนใครนะคะที่จะมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นะคะ เขาจะมีวันหยุดทุกวันอังคารนะคะ วันอังคารนี้ห้ามมานะคะ เขาจะปิด แต่ว่าเข้าดูบรรยากาศรอบๆได้ค่ะ
มาได้ไม่ได้ห้ามมาแต่เข้าตัวอาคารไม่ได้
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันนะคะ ว่า พิพิธภัณฑ์สวยขนาดไหน
นางรำ
อันนี้เหมือนขบวนนางรำ อันนี้เหมือนจะเป็นขบวนนางรำแห่บั้งไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนบรรยากาศรอบๆก็จะมีเป็นเรือนไทย มีขายของชำร่วย มีขายของฝากต่างๆนะคะ แค่เข้าพิพิธภัณฑ์ไม่ได้เฉยๆ ส่วนอื่นก็ยังทำเหมือนเดิม นี่ค่ะ ดูข้างหลังนะคะ ใหญ่มาก พญาคันคาก เข้าไม่ได้เราเลยไม่ได้ไปดูข้างในกันว่าเขามีอะไรข้างในกันบ้าง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงได้เข้าได้มา ว้าว
ตัวอาคารนี่สูงกี่ชั้นนะคะ ห้าชั้นค่ะ อ๋อ มีห้าชั้น ถ่ายรับภาพได้เลยนะคะพี่ อืม ห้านาทีได้เลยนะคะ
<laughs> โอ้โห ตัวอาคารสูงห้าชั้นนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
จะมีรูปวาดนะ กับการแสดง อะไรของจังหวัดยโสนี่แหละ บรรยากาศด้านหน้าติดน้ำนะ
นี่ค่ะ บรรยากาศข้างหน้า สูง ใหญ่ ติดแม่น้ำ นี่เขาเรียกแม่น้ำอะไร
ไม่แน่ใจ
<coughs>
แม่น้ำพวง แม่น้ำทวน
แม่น้ำทวนนะคะ อืมบรรยากาศดีมาก
กว้างมาก
กว้างมากค่ะ
นี่ค่ะพรุ่งนี้
โอเค ที่เห็นตรงนู้นก็เป็น พญานาคนะคะ นั่นก็พญาแถน เดี๋ยวเราจะพาไปดูพญาแถนนะคะ นี่ ไปค่ะ ไป กราบไหว้พญาแถน ที่มันเงียบๆนี่ก็เพราะว่าวันนี้วันหยุดนะคะ ที่เราจะไม่ต้องมา แย่งกับคนอื่นนี่ บรรยากาศแม่น้ำ เย็นสบาย กับฝนโปรยๆ มา กับเด็กๆ ค่ะ แล้วนี่ก็เราก็ถึง พญาแถนนะคะ พญาแถน แล้วนี่ก็ พญานาค <coughs> บรรยากาศก็มีเท่านี้นะคะ บรรยากาศรอบๆ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสเราคงได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์อีก ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ